สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teacher JOE Service and Repair ครับ สำหรับ Canon G2010 อาการวันนี้คือขึ้น Error P02 ครับ ซึ่งอาการนี้เกิดจากมีกระดาษเข้าไปติดอยู่ข้างในถาดพิมพ์นะครับ อันดับแรกให้เราเปิดฝาเครื่องพิมพ์ขึ้นมาก่อนครับ เมื่อเปิดฝาเครื่องพิมพ์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะพบว่ามีกระดาษติดอยู่นะครับ ในส่วนนี้เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีกระดาษอีกหนึ่งแผ่นนะครับที่ติดอยู่ในส่วนของถาดพิมพ์ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราค่อยๆหยิบกระดาษออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกมาช้าๆนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ดึงตามถาดนะครับ ดึงตามการพิมพ์ของเขานะครับ ค่อยๆดึงออกมาช้าๆครับ อันนี้เราไม่ควรดึงส่วนนะครับ ดึงส่วนกลับไปทางที่เราใส่กระดาษเข้าไปนะครับ หลังจากที่เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาเครื่องพิมพ์ครับ แล้วเอากระดาษ ออกก่อนนะครับ จากนั้นครับกดที่ปุ่ม power 1 ครั้งครับ เพื่อทำการรีเซ็ตเครื่องนะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งครับโอเคครับ เพียงเท่านี้เครื่องของเราก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณโจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ